สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่รถมาขาย ไม้กวาดซื้อไม้กวาด ซื้อไม้กวาด ไม้กวาดไม้กวาด โอ้ยไม้กวาดนี่
กลาง
ฮะ
คืออันเดียวเนี่ย
อ๋ออันยาว
แต่ด้ามเดียวจริง
<laughs>
มันเอามาได้เยอะเขาทำที่บ้านเขาทำ
อ๋อ กวาด
แต่พวกนี้เยอะอยู่
<laughs> อันเท่าไหร่พวกนี้
อันนี้50 บาท
ไม้กวาดซื้อไว้ที่ตอนนั้น ถ้าไม่ซื้อก็จะซื้อ มันต้องเป็นช่วงๆหน้าพวกนี้พอทีมามันก็ไอ้ทางมะพร้าวมัดเท่าไหร่อยู่นี่
ถ้าทางมะพร้าวนะผมขายปลีก50ถ้าเป็นมัดก็40
40
ราคาถูกเลย
อ๋อ
ถ้ายกมัดนี่ก็ขายราคาถูก ถ้าเอาเป็นมัดก็ต้องเอาพวกนี้ มันเป็นไม้ไผ่เลี้ยงมันจะไม่เป็นมอด พวกนี้ไม่ได้นะอาทิตย์เดียวกินเลย
กินเลยนี่ไม้หวาน
นี่ไผ่ลวก
ไผ่ลวก
อันนี้ไผ่เลี้ยงนี่สำหรับลงร้านค้าทำเขาก็เก็บตัวนี้ไป
ถึง โอ้เราอยู่ที่ไหนวิ่งมาถึงไทย อุบล
ครับช่องเม็ก
ช่องเม็ก อันไหนช่องเม็กมาถึงเนี่ย
ก็มารับของที่ปราจีนนี่แหละ
อ๋อรับปราจีนแล้วก็มาร่อนขายนี่แล้วก็
ของจากบ้านก็เอามาลงไว้ที่ปราจีน
อยู่อำเภออะไรนี่
อยู่บุญทลิก
บุญทลิกโอ้ไปชิบหายผมเคยไปแล้ว <laughs> ผมเคยไปส่งบ้านเมียจ่าแหลมเที่ยวก็บอกอยู่บุญทลิก ไปช่องตะอูประเทศ ดูต้นยางใหญ่
เปิดแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่งเปิด
เปิดก็ไม่ไปหรอกประเทศลาว เปิดก็ไม่ไปจะไปแม่มันประเทศลาวเราเปรียบ ไปถึงเล่นแต่เงินเราเผลอมันเรานั่นอีก
เลยเหรอ
ไม้กวาดอันสั้นๆนั้นเท่าไหร่
ไหนอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย
แบบนี้50 บาทจ้ะ
50 บาท
หนาดิหนาตึ๊บเลย
50 บาท
บาทแข็ง
ได้
ไอ้บาทแข็งก็เหมือนกัน50เหมือนกันทางเท้า50เหมือนกัน
โอ้อยู่บุญทลิก
ครับผมอยู่โน่นเลยครับผมก็มาเรื่อยนะทำนาเสร็จก็มา
อ๋อเอาแล้ววิ่งสายไหนอ่ะตอนบ้านสายนี้ก็เสร็จยัง สายที่ว่าไปเดชอุดมแต่ก่อนผมไป
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยสองเลน
ทีนี้
สองเลนถึงเดชอุดมเลย
สี่เลนรวดเลย
แต่แม่ผมไม่ชอบทางเส้นนี้มันฟันปลา มันสับฟันปลาไปอย่างนี้แล้วเพิ่งมานั้นมันฟัน
รถมา
ถ้าพูดดีพูดจริงๆนะมันสับฟันปลานะถ้าสายเนี่ย สาย24
ตัวนี้70 บาท ตัวนี้50โอ้ยตัวนี้60ตัวนี้70ตัวสีเนี่ย ตัวตาลนี่60ตัวนี้ ดำดีดีตัวเราไม่ตันรถดำมัน ไม่ตันดีก็ขับมาดูดำใหม่ ดำ
เอานะไปซื้อกวาดจากย่ายอะไรตัวนี้
ดีก็ใส่น้ำมันดำใส่น้ำมันดำมันจะลุกไว
อันเนื้อ
เอาตัวสีหรือตัวตัน
สีแล้วมันสวย
เนาะ
คนหล่อต้องเอาตัวหล่อๆหน่อย
มันดึงมาด้ามฮักอ่ะ
ไม่ไรผมไม่หักดอก
<laughs>
ด้ามเดียวนะผมคัดทุกด้ามเลย ตามข้อมันดี ถ้ามันไม่ถึงเราก็ใช้ไม้พอไว้
โอ้ วายขนาดบ่ถึงบ่แม่นแล้ว
เออ
<laughs> ถึง อุบลซองเมก บุญทลิก โอ้เคยไปอยู่
เคยไปเนาะครับเนาะ
ปะตงปะแต้มเคยไป
ผมก็แต้มผมเคยไป
ขับรถ
ผมอยู่หาดแถวนั้นผมยังเลาะบ่เที่ยวมานั้นตัวเลยบ่จักเด้
ไปวัดอีหยังโตวัดอีหยังแย่แล้วก็วัดที่คลองใหญ่ก็ไปเด้
เออ เออ
อยู่ทั้งซ้ายมือทั้งซิดไอ้ แม่น้ำโขงเลยเขื่อนไปพุ่น
ครับ
เลยห้องเขื่อนเนาะเขื่อนปากมูลเนาะไอ้นั่นเนาะ
เพื่อนประมูลเพื่อนที่รินทร
เขื่อน <laughs> เขื่อนป่าโจรแหละ
โอ้ยใหญ่ของก็แพงเลยกำไรก็นิดเดียว
แพงไหมเดี๋ยวนี้
ครับผม
น้ำมัน ของแพงยังพ่อว่าเนี่ยน้ำมันแพงนี่สิ
อืม เออน้ำมันก็สุดยอดเลยไปต่อครับผม
<laughs> โอเคโอเคครับผมครับ <laughs> ครับ มาขายไม้กวาดเด้อพ่อแม่พี่น้องไม้กวาดสมุก มีหลายอย่างอยู่หวด ไม้กวาดทางมะพร้าว ซื้อหากันได้ โอเค ขอปิดคลิปไปแค่นี้แหละคนที่มาขายไม้กวาดขอบคุณครับสวัสดีครับ